เอ้อหลางเซินในเกม Black myth Wukong ภาพลักษณ์อาจจะดูเป็นศัตรูกับหงอคง แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยครับ ช่วงบทสุดท้ายถ้าใครเข้าถึงด่านลับ จนปลดล็อกมาเจอกับเขาได้จะค้นพบว่า ภารกิจหลุดพ้นวังวนสวรรค์หงอคงไม่ได้ทำคนเดียว แต่มีเอ้อหลางเซินในความร่วมมือคอยช่วยมาตั้งแต่ต้น ทั้งคู่ไม่รู้ไปตกลงกันตอนไหน ฉากเปิดเกมที่เราเห็นหงอคงปะทะกองทัพสวรรค์ ในตอนนั้นเนี่ยหงอคงยอมตาย และให้อายตนะของตนถูกแบ่งแจกจ่าย5 ชิ้นไปอยู่ในมือเหล่าราชาปีศาจแต่ส่วนจิตใจซึ่งสำคัญที่สุด เออหลางจะเป็นคนเก็บไว้กับตัวเอง หลังจากนั้นหงอคงก็เกิดใหม่ออกมาเป็นผู้รับลิขิตสวรรค์หรือตัวละครที่เราเล่นครับ ลิงธรรมดาบ้าใบ้ขาดประสาทสัมผัส ถูกมอบหมายหน้าที่ให้รวบรวมอายตนะ ทางฝ่ายเอ้อหลางยังสนับสนุนเพิ่มเติม แกสั่งกลุ่มพี่น้องแห่งเขาเหมยซานให้ไปประจำตามด่านต่างๆ คอยทดสอบและพยายามชี้นำแก่เราเพื่อให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวดำมืดของสวรรค์ ทีนี้พอตะเตรียมขั้นตอนวางระบบไว้เสร็จสรรพ เออหลางจึงไปขอพระเมตไตรเพื่อลี้ภัย จากนั้นก็รอว่าสักวันหนึ่งจะมีลิงสักตัวผ่านภารกิจ เหมาะสมเป็นผู้สืบทอดเจตจำนงของหงอคง และเขาเองจะเป็นบททดสอบสุดท้ายให้แก่เจ้าลิงตัวนั้น